อยู่ได้คนเป็นกูไก่ตู้ไม่ได้ตีอยู่อัน ไม่ได้ตีอยู่ไม่ได้ตีอยู่อยู่ปื้ออันนี้กูเตี้ยวกันดิเตียวนี่ลูกพี่น้องกูเป็น อันผู้นี้เววเบอร์ปักพวกอันเฮ้ ผู้นี้เววเบอร์ปักพวก รู้จักคือโตอ๋อกาญจนดิษฐ์นี่กูมาแต่สมัยก็ไม่รู้จักชื่ออำเภอโต แต่แรกมาไม่ชื่ออำเภอเฮ้ แล้วแต่แรกก็ไม่จะยังชื่ออำเภอแต่ว่าที่มันได้เกิดชื่ออำเภอกาญจนดิษฐ์เวลากว่า มันเหตุผลเปลือคือวันนั้นนะผู้ว่านั้นจัดงานแห่แข่งขันกรีฑาอ๋อทีนี้เอาคนในหมู่บ้านนี่มาวิ่งแข่งกันน้ำอำเภอไอ้มาไม่ชื่ออำเภออ๋อตอนนั้นกูนั้นที่วิ่งแข่งกันกับระหว่างนายการกับบัณฑิต ก็นายการกับบัณฑิต พอว่าวิ่งวิ่งสักพักเดี๋ยวใจนึงเบาการแซงนายดิษ เบาการแซงนายดิษเบาการที่เขาเส้นใจแล้วกรรมการประกาศ ทีนี้ผู้ประกาศกูจอกก็ว่าตอนนี้กาญจนาดิษแล้วนะครับถ้าดิษไม่แซงกาญจนาดิษแน่นอนก็อยากกันนาดิษพ้นโรปี้เลย เราเป็นนะครับวัน เดี๋ยวเราเปรกๆว่าป้าไอ้ต้มลูปิน กู ไอ้อื่นไม่รู้ได้แต่ว่าที่จุนนี่กูรู้ใช่ก็ได้เรียกที่จุนไงแต่ว่าได้เรียกที่จุนนั้นบุยจันมาตั้งเจือ ซอยบุยจันใกล้จมตำอยู่กลางดุด ใกล้จมตำกลางดุด ทีนี้บ่าววันขับรถเก๋งไม่รู้เมาหัวปลื้มยิมันเปล่ารถจมตำมันอ่านกูก็ทีนี้บุยจันว่าห้วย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 ยายาสีชนสีชนสีชนคอย อีจนเฮยอีจนมัน คำเปรตเปรตเปรต ไม่รู้ประวัติพี่ได้เกิดจะมาเล่า จริงกูมันมารู้ไหมไอ้ที่อื่นแต่ว่าตามปืนดอนซักกูจะกิน ดอนจักคือดอนจักกูจะกิน ดอนจักดอนจักกูรู้หมด มึงรู้จักวัดทองเอามาที่ดอนซักหันพี่น้องที่จงวีจีดีบางตันก็ไม่เคยไปใบวัดทองเอาวัดทองเอาแกดอนซัก ใช่ก็ได้เรียกวัดทองเอาไว้ดอกเหตุที่ได้เรียกว่าวัดทองเอา เศรษฐีนั่นแกยกเตดินในวัดแต่ว่าไม่มีเจอวัดเหมือนกันนั่นเองการนี้วันนั้นกำลังนั่งปรึกษากับกรรมการไว้ตั้งชื่อไอ้วัดดีผู้ที่หมอไปเศรษฐี ที่หมอไปวัดให้ที่ดินเจ้าวัดอ๋อพอดีลูกเจ้าตัดเศรษฐีเลยแกลบมาพอดีลูกเจ้าทุนไป3 เดือนแล้ว ลูกเจ้าเศรษฐีทุนไป3 เดือนเลือเหอะ กันนี้ลูกเจ้าลบมาตึงกับเมียเศรษฐีตามเลย ลูกจ๋าลูกเป็นอะไรจ๊ะทีนี้ลูกสาวว่าแม่หนูท้องตึงเมียเศรษฐีว่าอ้าว ฮ่ากลองแล้วเศรษฐีว่ากูได้เจอแล้วได้เจอแล้วต้องเอาแม่มลูกปุงอย่างนี้ดีใจ มันก็ได้เจอตั้งวัดแล้ว พี่เปือกัน เจ้ากล้องบาอยู่ปะนั้นเฮ้ยรำคาญ เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ตื้อว่าโยกันในนุกแก้วโยกันในนุกสักทีนะไม่ตังแล้วไม่เตะตำปลื้อตัวเดียวใจไม่ปลื้อไปยืมร้านบ่าวกูอยู่น้อยทำงานอยู่แก่สุราษฎร์แก่น้อยแก่โรงพยาบาลยืนปลิดโรงพยาบาลนั่นใหญ่ได้กินปลิด คิดตะเป้ กูรำคาญในโถไก่แก้วมันไม่ร่วมมือกับเราเลยยอดทองครับ กูจีบผู้หญิงมันห้าม เรื่องอะไรของมันไม่รู้เรื่องแต่อะไรมัน กูจะไล่มันไปดีไหมยิงไอ้ปนกว่าป้าคนบ้าโต คนเมื่อไหร่โตนี่ยิงไอ้ปนต่ำใจมันเป็นตายโอ่งน้อยกว่าป้าดิเอาคนมันกูแต่ใจมึงยิงเปลือกกูมันตาย ไอ้ต้องอย่าลืมนะว่าคนมันกูนะพี่น้องกูอยู่ตัวพี่น้องมึงนี่เฮ้ จริงกูไม่ได้แต่จะว่าใจไหม แต่โบจูยิกตอนเด็กใจกูไปอยู่ภูเก็ต อยู่กับเคยไม่รู้ติดพอลุงกูนะ เจอเพื่อพอลุงจูเจอไว้ พออยากลุงไว้ลุงไว้แกเป็นหมอพอลุงกู อยู่ภูเก็ตตับร้อยไปควานเจอดินคักนี่มันแล้ว เคยบอกตุลาตัดบอกเพื่อตุลาตัดว่าภูเก็ตตอนนี้ระวังแผ่นดินไหว ไม่ใช่แผ่นดินลุงกู คนเราก็ใจพิษมานี่ก็ แผ่นดินไหวนี่หรือ ไม่ใช่ดินพอลุงจูไอ้โต แผ่นดินมันนี่ไหวมึงเข้าใจไหม วันนี้อิมาลี มาลีลูกสาวของยายผันหน้าตาสวยยอดทองนุ่งสั้นจูเลยไต้หัวเป้อร้อย มันนัดว่าจะมาหาข้าแต่วันนี้ยังไม่เห็นโผล่เลยคุณใจร้อนอย่าเก็บน้องอย่าเก็บ เฮียเก็บกินก็ร้อยไม่ปากเก็บ เราไปคนเราไปคนไม่ต้องกลัวคนเรา แต่ถ้ามันไม่มาบุกไปตึงนั้นมันเลยข้าแม่มันจะกันเลยกว่าป้า วันนี้กูจะรอมันกล่าวคนไม่ต้องเก็บ ว่าใจไม่ปากเก็บกล่าวคนแน่นอนที่สุดครับ เพราะฉะนั้นกูจะไปรอกลับไปเราคนไปนอนเปิดพัดลมแล้วกางเกงในไม่ปักใจ นะแล้วพัดลมอย่างกะว่างแค่แล้วนอนในบ้านใจได้เว้ยครับร้อยว่าป้า ร้อย นี่มึงนัดลูกเจ้าก็ว่าได้ต้องนัดเล็กว่าใจดูคนนัดไป เปรตเปรตกูไก่โต้กูไปจูนจริงอ่ะจะได้ กูแจกกูกิน จริงโบจูทำไรโบจูไม่เคยกินตึงบาบุญคุณตูดไม่กินตึงเหลืองเกี่ยวกับจารีตประเพณีนึกย่อลูกไก่ก็งงแล้วทำได้โบจู โบจูว่างๆในโต๊ะยิกอยู่นะผมไม่แจกต้องคุยกัน ถ้าสมมติว่าโบนี้ยิกโบเรานะเราไม่ปักโยตินี้ เราไม่ต้องโยตินี้เห็นช่วยไปโยน้อยกูไม่กลัวชุมพรตุพี่น้องกูอยู่ ชุมพรแท้ ชุมพรนะพี่น้องกูอยู่ลุยอยู่เตียวน้อยอยู่เตียวอำเภอปลาเตืองนั่น นะโก้เตียวอำเภอปลาเตือง ก็อยากอำเภอตากิ้วอย่าง ประติวไอ้จ้องโบประติวไม่ใช่ตะคริว แล้วก็ไม่ใช่ประเทือง มีก็ยินได้ดีกว่าเพ้อไปดิ เบลยตีแต่ใจแต่ดินเลย มันเตะกลัวเลยพี่น้องกูโยลุย จริงหันวันคนจะว่าไปโยกระบี่ปักหนึ่งโยไม่ได้ก็ครับมา ไปโยกระบี่ปรื้อก็โยไม่ได้ละเดนโยจากกระบี่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกว่าเตรียมก็ไม่ขึ้นจริงอีเจอว่าเตรียมจากที่ตรงมาเนี่ยมาพังหา ใช้กระบี่ปลูกว่าเตรียมไม่ขึ้นนั่งจีนจ้าบ ชอบบอกเปลือนั่งจีนว่ากระบี่ไรเตรียมตัน ไม่ปักได้กินกันเลยแหละกระบี่ ว่าเตรียมปลูกไม่ขึ้นเปลือกลับกัน บ้า กูยิกรุ่นไม่ติดประโยชน์ไหนมึงก่อยตาแลออกมากูตื้อวัด กูไก่โต้ที่กูอยู่ได้อาการตอนเจ็ดตำนานอลังการโจ มึงอะว่าโอ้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 อลังการ อันเดียวเต่าจันอลังการโต อันนี้โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวมาน้องเออน้องเมียอลังการดู เดินลงมาอู้กันนี่มาพบเมียกลางตั้ง เมียบอกเว้นว่าไม่ไปเลย ร้อยไหมกว่าร้อยตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งเนี่ยใจอะโบเบายาว กูตอบเรือกูจะรู้นี่ อันกูอยู่กับน้องเมียอ๋อ เมียเตี้ยการตู้รอยลวกกูจะปักเตี้ยแล้วร้อยครันมาอันนี้อันนี้เตี๋ยวเบลอพนันได้กับน้องเมียได้จริง เนี่ยมึงไงดวงเบลออยู่ปะเนี่ย อย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเกลียด กูไม่เกี่ยวกับป้าเกิดจากนี้กูไม่ต้องการจะล่อเลยใช่โบล่อล่อกูไม่ชอบใช่คนล่อสมันเปรียบสมันขี้อะไรก็คนล่อตาเปรียบมันดีมันขี้คนล่อเปรียบมันขี้เปลือเว้นมาไหนนั่งเวลาปลายเอกลบมาพบแม่โอ้ยไม่เห็นจะนานหล่อขึ้นเป็นกองเลย ไม่รู้กองไปอย่างกี้ได้ตะบ้ากัน แค่กูกันเปลี่ยนกูล่อเป็นกองไม่มา ล่อขี้แตกแมวเลยกูจริงไอ้กว่าป้ามึง วนเหมือนเดิมเดิมเป็น เราตังยังไม่ถึงแสนและตำปลือละโตไม่ต้องกลัวของกูยังซ่องกูด อยู่ไหนละเด่นธนาคารกูดหนึ่งอยู่วัดกูดหนึ่งอยู่บนดิง เนี่ยไอ้ตำบุญนะต่อเดือนทิพย์เด กูจัดกูดผานเลยกับกูหยัดแม่ เล่นเรื่องกูดดุก มานี่คนมาไอ้พี่ตัวนี้ อันวันก่อนทิ้งแล้ว เล็กทำไมอยู่บ้านเรากูไอ้โตเป็นซื้อตีหนัง ไม้แก้พอได้หนังมั่งคุณมาบ้านยืนไม่ตีหนังเลยไปร้านกูนี่เจอไว้ตังไป3,000แล้วมาถึงบ้านใจที่ยิบใจยิบตังเลือกหลักๆอย่ามาได้มาไม่ตีหนังได้ตีหนังพี่ได้ป้าหน่าไม่นะ ไปเจอตีหนังมึงไปเอาปลือป้าหน่าไม่กูอยากมันโตกว่าตาแก้วจูกุ้ยจุดตรงที่ แม่งจูกว่าตัวไม่ใช่จูกุ้ย แต่ตำปื้อกูมัวเม็ดเลยนี่แหละคนกันบ้าบ้าอะไรกันเจอกูเถอะ บ้าเป็น จริงอย่างแมวล้วนคนทิ้งแล้วไปอยู่คนที่บ้านคนนู้นตีคุณไปเลยกันตั้งหมู่บ้านทิ้งแล้วจอย ป้าลูกป้าเมียแม่ยายน้องเมียนุ่นก็น่ารวมโปตามันไปตำรวจกับไว้จุมพรไปตู้ไปมอรถตุกป้ามาหมดจอยป้ามาซัก กินวัดแต่กลองป้าโต้เปิ้นป้าเมียมังป้าลูกมังก็เก็บจากป้ากันเยอะอยู่นั่นแหละป้ามาตักกว่าป้าตักหน้าบ้านกินเลย แกเป็นน้อยโตกูไม่เกี่ยวคุณได้ยินเขาลือ เขาก้าวทุกคนทำนายแต่วัน3 ปีดวงอาทิตย์ดับไปจากโลกไม่เก็บจากตากันเดี๋ยวจากป้ากันมาเนี่ยกูใจใจกับเลย ดวงอาทิตย์ดับไปกูจ้ากลัวกูเลยเกี่ยวกราดบ้าบ้า จริงเกลียดกว่าป้า ไอ้โถนี่มันแปลกคนมันแปลกกว่าใจ มันแปลกเราจอบโบยิ่งมันไม่จอบไอ้โตแล้วกินได้เปแต่เจ๊แต่
หลวง บ้านเรากูเล่าให้มึงฟังบ้านเรามีอาชีพเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูกวนต้องลงเก็บผักบุ้งให้หมูทุกวันทุกวัน ไอ้น้องเมียก็ช่วยเก็บการจึงกวนนะเดินมือหนึ่งเด็ดผักมือหนึ่งตื้อก้อย เจยปริงมากเลย โอ้อีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งเก็บผักบุ้ง วันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นเล่นกว่าน้อง จะตื้อก้อยยายกันปริงให้ปิดช่วงที่ดี ไอ้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจปีเช้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันจึงไอ้ปนั้นโยปลือได้อะ ฮันเนไอ้เตอร์กับปกปาจี้กำหลอกเลย ฮันเนทีนี้โยใจใกล้กลัวก็ปอเตะตำปลือฮันเนน้องเมียมันเล่งกันไอ้ติงรู้ไหม เล่งกันหัวปลัดแตกตั้งน้องนำ มันว่าเพื่อมันว่าพี่ นี่ตามูเราหลูพอใหญ่ได้มันเคยตื่นนี่มันจะปักเก็บฟักนี่จังหวะฮันเน ยืนอันมันกินปนันกินปนันน้องเมียกูก็ใจไกลใบ ปีน้องอะไรก็ผมมีเป็นด้า เคยเชื่อมเชื่อม <laughs> ไอ้นุ่มจวงจวง ไม่น้องเมียกูมันเชื่อมเชื่อมไม่เป็นจวงนี่ ตกจวงนี่ที่มันเชื่อมเชื่อมมัน รู้จักกันมีเป็นด้ารู้จัก แม่มันเจอปลื้อก็ติก็ไปเล่กันหมินตุ้ย <laughs> ลินอุ้ย พี่ได้รู้จักด้วยครับ แปลกเป้ ลำบากลำบากอ่ะแต่ตึงเมียว่างนี้ไปนั่นแล้วกายโยไปนั้นใจไกลแรงกับกูหันเนอใจไกลแรงกันมัวไตได้กับน้องเมียได้กับน้องเมีย เหตุผลเลยแกมึงได้กับน้องเมียอ๋อไม่กูหลายมึงกวางกูตั้งแต่ว่าวงเอกใจก็เปิดใจไม่นี่กูได้กับน้องเมีย ได้กับวงน้องเมียโปรเอกชัยเปิดวง แล้วเกี่ยวร้อยกันอ๋อเมียเราก็จบเลยไปเล่เอกชัยไปเด็กตีจ้ำนู้ถึงเอกชัยมาเล่นหน้าโรงเรียนเล่นหน้าโรงเรียนถึงบ้านน้องเมียอยู่แค่โรงเรียนแต่น้องเมียมันไม่ตังไม่ได้เผยถึงเมียควรไปเด็กในโจคว้าบ้านกันไอ้แกวะ อันนี้กูพอเมียไปเลยเอกชัยกับกูอยู่ใจกูไปนั่งบ้านน้องเมียเลย ไปตึงหนังหน้าบ้านน้องเมียอยู่ในบ้าน มึงอันแล้วมึงเข้าไปในเรือนกูจอกเอกชัยในใจกู ใช่ว่าเพื่อท่านที่อยู่ภายนอกขอเชิญเข้าสู่ด้านในครับไม่ใช่เวลากูเปิดตู้กล่อมเข้าไปในห้องน้องเมียเลย ก็ใจโบ้เลยกูก็เข้าไปเลยฮะ อันกูจอกเอกชัยใจกูเข้าวัม กูไม่ใจทำเลยหรอกกูเข้าไปหนังเจ้ยนี่หนังรูปใบจากเดี๋ยวบนนวดอากลางเตียงดึงมันกันนอนอยู่ อันนี้อย่าปลื้นได้กันกูจอกเอกชัยได้ใจเรา พอตรงตุ่มตรงนั้นกูจอกเอกชัยใจกูว่าเปลือเอาเลยครับเมื่อท่านเข้ากันมาแล้วพร้อมแล้วก็เอากันเลย เสียงแดนเซอร์กรีดวีดวาดวีดวาดกูก็อยู่เฉยลูกง คือเขางงว่าเล่นคอนเสิร์ตมารู้ไหม อันนี้ก็ลบเมียก็ลบมาจากเลยเอกชัยกูก็ลบมาจากน้องเมีย เดินมาพร้อมกันเมียเดินร้องเพลงไอ้ไรเดินอลังการมาลังการหลานไอ้ไร เชิญมาดูโจโกอลัง